พาทัวร์เมืองเก่าเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า ขอดูโซนนี้ก่อนนะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือเขามีอะไรจำหน่ายบ้าง โอ้แม่เจ้าชุดโต๊ะอาหารหลากหลายมากเลย เริ่มต้น สี่ ที่นั่ง ยาวไปจนถึง สิบแปด ที่นั่งเลยทีเดียว จะเป็นงานไม้จริง หรือไม้ particle board แล้วก็มีนะคะ ใครต้องการชุดนอนที่มี accessory พร้อม มีกระจกเงาบานยาวเลยค่ะ หน้าบานปิดผิวเมลามีนเงา ด้านในเป็นสีโอ๊กสวยงามทีเดียวค่ะ มีราวจับอลูมิเนียมมีลิ้นชัก ลิ้นชักเป็นระแดงแขวนด้วยนะ จะบอกว่าแค่ตู้ใบเดียวนะคะ การใช้งานมีหลากหลายทีเดียวเลย น้องหญิงพามาดูบานเปิดกลางนะคะ จะบอกว่าชั้นวางของเขาเยอะทีเดียว ถือว่าคุ้มมากทีเดียวค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นราวแขวนผ้านะคะ ได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ ว้าว สุดยอด มาดูชุด home theater บ้างค่ะ ว้าว กว้าง สาม เมตรเลย สูงอยู่ที่ สอง เมตรเลยนะคะ ปิดขอบด้วยอลูมิเนียมค่ะ ลายหินอ่อนค่ะ สีขาวสวย ชั้นวางเป็นกระจกนะคะ หน้าบานเป็น soft close ด้วยนะ สวยงามทีเดียวค่ะเขามีให้เลือกสองสีนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นลายหินอ่อนขาวนะคะ และอีกสีหนึ่งจะเป็นลายโอ๊กตัดขอบอลูมิเนียมลาย rose gold ค่ะ จะบอกว่าขนาดเท่ากันเลย และแต่ลูกค้าชอบนะ ชอบความหนักแน่นก็สีนี้ ถือว่าเก๋ไปอีกแบบนะคะ ไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะ ที่ร้านเมืองเก่าเฟอร์นิเจอร์ฝั่งนี้ก็จะมีชุดโฮม ชุดโต๊ะอาหาร แล้วก็ชุดโต๊ะนอนหลากหลายมากเลยค่ะ สนใจดูสินค้าที่ร้านเมืองเก่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ถนนกลางเมืองค่ะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาถึงแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สุดยอดจริงๆ เยี่ยมเลย